นี่ไงลำปางเฟสอะไรนะ
ลำปาง 机场
ไปจีสาง很小很小
很小也有，啊，没有。
<laughs>
艾米，
แค่ไม่มีเหรอ
没
有机场。
有机场，但是军用机场。
没有，也是这种，但是它好像要跟南浦的那个机场合并在一起了。你看过吗？那个机场？没看过，
แต่เป็นอะไรนะ
在那个府庙那里，
อ่า国内
庙是吧？
国内
府庙那里
国内机场นะ
啊，
อ่า
国内机场的
เออเออ ไม่มีไปจีนไม่มีไปที่ไหนนะไปแค่ ไปแค่ปูจิตะไปแค่曼谷
普吉，
อ่า แต่ถ้าเชียงใหม่มีต่างประเทศอะอะไรนะ
对，
国外อะ
清迈可以飞国外的。
อืม